เรียนรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาแม่ฮ่องสอนเขต 1คณะศึกษานิเทศผู้บริหารและคุณครูที่เคารพทุกท่านวันนี้ดิฉันรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มีโอกาสมาสื่อสารถึงท่านผู้บริหารสถานศึกษาและคุณครูผู้สอนนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1เพราะว่านักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1เป็นชั้นพื้นฐานที่คุณครูจะได้สร้างให้นักเรียนมีความเข้มแข็งในเรื่องของวิชาการโดยเฉพาะอย่างยิ่งการเรียนการสอนวิชาภาษาไทยซึ่งถือว่าวิชาภาษาไทยเป็นเครื่องมือสำคัญในการเรียนรู้วิชาอื่นๆถ้านักเรียนอ่านออกเขียนได้เป็นอย่างดีในชั้นประถมศึกษาปีที่ 1แล้วเขาก็สามารถที่จะเรียนรู้ในวิชาอื่นๆได้ต่อไป เมื่อจัดการเรียนการสอนได้ครบ1ปีการศึกษาแล้วคุณครูผู้สอนก็ต้องมีการวัดผลประเมินผลเพื่อทดสอบทักษะในการอ่านของนักเรียนว่ามีความสามารถในการอ่านได้ดีเพียงใด ซึ่งนโยบายการอ่านออกเขียนได้นั้นเป็นนโยบายสำคัญของสพฐ.และเขตพื้นที่การศึกษาจึงได้จัดให้มีการสอบ RT ขึ้นหรือ Reading Test ซึ่งตรงนี้ถ้าเราทดสอบนักเรียนของเราแล้วเราสามารถที่จะนำผลการทดสอบนั้นมาพัฒนาผู้เรียนเป็นรายบุคคล หรือมาพัฒนาผลการเรียนการสอนเรื่องการอ่านในระดับห้องเรียนหรือระดับสถานศึกษาทั้งนี้ทั้งนั้นคุณครูที่เป็นผู้กำกับการสอบก็ต้องเข้าใจว่าการวัดผลประเมินผล RT ในปีการศึกษา 2564 เราไม่ได้เอาผลมาเพื่อจัดอันดับของสถานศึกษาแต่อย่างใดแต่นำผลการทดสอบครั้งนี้มาใช้เพื่อพัฒนานักเรียนเป็นสำคัญพัฒนานักเรียนในรายบุคคลว่านักเรียนคนนั้นมีข้อเด่นมีข้อด้อยอย่างไรในเรื่องทักษะการอ่านพัฒนาในภาพรวมของห้องเรียนว่าห้องเรียนที่เราสอนนั้นทักษะการอ่านประเด็นใดที่นักเรียนส่วนใหญ่ในห้องเรียนที่จะต้องได้รับการพัฒนาในระดับสถานศึกษาเพื่อดูว่าทักษะการอ่านของนักเรียนของโรงเรียนแห่งนั้นจะต้องพัฒนาแล้วก็ปรับปรุงในเรื่องใด สุดท้ายนี้ขอขอบคุณท่านผู้บริหารสถานศึกษาขอบคุณคณะศึกษานิเทศขอบคุณคุณครูผู้สอนนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1ที่ร่วมมือกันดำเนินการจัดสอบ RT ในปีการศึกษา 2564 ขอให้การดำเนินงานในการจัดสอบครั้งนี้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีบรรลุวัตถุประสงค์ทุกประการและสามารถนำผลการประเมินไปใช้พัฒนาคุณภาพเด็กๆของเราต่อไปขอบคุณค่ะ